ເອີຍ
ເອົາ ໂອ້ຍ ມ່ວນນຳເຂົາເຈົ້າທຸກຄົນເອີຍນະ. ອ້າວ ໄປບໍ່ ຄືງາມນະ ແຕ່ງມີສີສັນຂຶ້ນມາ. ອໍ ຄືຄົນມາຖ້າເບິ່ງຄອນເສີດທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ອໍ ຫຼາຍເລີຍນະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງຢູ່ທີ່ບ້ານປຸງນີ້ ເປັນບ້ານລຶກລັບຂອງເມືອງນາກາຍ ແຂວງຄຳມ່ວນທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ເປັນງານບຸນຊ່ວງເຮືອຂອງເພິ່ນນະ ເປັນງານທີ່ໃຫຍ່ເດ້ ໃຫຍ່ໃນເຂດນີ້ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ຄືທຸກຄົນມາຂາຍເຄື່ອງຂອງເດ້. ອັນນີ້ກໍບັນດາສີພາຍນີ້ ນີ້ ຄົນນີ້ກຳລັງມາ ທາງເທິງພຸ້ນກຳລັງມາ ທາງເທິງພຸ້ນນີ້. ອັນນີ້ເຮືອທີ່ເຂົາເຈົ້າຊ້ອມນີ້ ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນອີກໄດ໋ນີ້ ກຳລັງລົງ ຫຼັ່ງລົງມາພຸ້ນ. ມື້ນີ້ນີ້ເຂດຫວຽດນາມກໍມາໄດ໋ ນີ້ ທາງພຸ້ນກໍມາ ທາງເຂດຫວຽດນາມກໍ ນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນບ່ອນທີ່ເພິ່ນ ອັນນ່າ ຊຸມອ້າຍເພິ່ນມາຂາຍເບຍແລ້ວຟ້ອນລຳວົງຢູ່ນີ້ນະ. ອັນນີ້ເປັນຕູ້ ນີ້ ຕູ້ທີ່ເພິ່ນໃຊ້ງານກໍຕູ້ ຈັກວ່າລຸ້ນເດີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຈັກນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນມາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງຢູ່ພີ້ນີ້ ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງ ໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນ ໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນວ່າເຄື່ອງເພິ່ນຂາຍເທົ່າໃດ. ນີ້ ນີ້ ບໍ່ ເອັມຮ້ອຍນີ້ຂາຍເທົ່າໃດ ເອັມຮ້ອຍນີ້?
15,000.
ອໍ 15,000 15,000. ເຄື່ອງນີ້ເຈົ້າເອົາມາແຕ່ນາກາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປເອົາບ້ານນີ້.
ໂດຍ.
ມັນ ອັນນີ້ເດ້ຊະ ປ່ອງເທົ່າໃດ?
15.
15 ຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ກໍບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍເນາະ. ໄປຄິດເສັ້ນທາງມານະ ໂອ້ຍ ເພື່ອຊິຮອດກໍບໍ່ແຮງ. ໂອ້ ມີເຂົ້າປຸ້ນພ້ອມເນາະ.
ປຸ້ນນຳ.
ອໍ ໃສ່ຖົງມາແລ້ວກໍໃສ່ນີ້ໂລດເນາະ. ບ່ອນຂາຍນີ້ເຂົ້າປຸ້ນເທົ່າໃດ?
5,000.
5,000. ເອົາກິນຫຳ ຊ້ຳຊິກິນ. ນ້ຳຫອມເນາະ ຫອມນັ້ນ. ໂຕຢູ່ບ້ານໃດ? ບ້ານເປີ. ແລ້ວມາບຸນຊ່ວງເຮືອບໍ່? ໂອ້ ແມ່ຄ້າໂທລະສັບມີສັນຍານເສີຍເນາະ.
ເຂົ້າ.
ອໍ ໂດຍ ສັນຍານເນັດບໍ່ມີເນາະ ມີແຕ່ສັນຍານໂທນີ້.
ມີແຕ່ສັນຍານໂທ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ສານ ຕົ້ມແກງສານໃສ່ປາ.
ແມ່ນ.
ອໍ ເຈົ້ານີ້ໃຊ້ເຂົ້າ ກິນເຂົ້າໄຮ່ເນາະພີ່ເນາະ.
ສົ້ມອີກ.
ອັນນີ້ສົ້ມຫຍັງນີ້ນະ? ບໍ່
ຫໍ່ສົ້ມ ເຈົ້າເອົາໃຫ້
ເຈົ້າເອົາໃຫ້ ບໍ່ຮູ້ສົ້ມ.
ປອ ໃຫຍ່ດີເນາະ. ປົກກະຕິຫໍ່ສົ້ມຊິປະມານຈັກ 2 ນິ້ວເນາະ. ນີ້ຟາດຊ່ຳແຂນໂລດ.
ສົ້ມບ້ານນອກມັນຢູ່ນີ້ໝົດ.
ສົ້ມບ້ານນອກມັນ
ໂອ້ ມີເຮັດມັນດິຄຸ້ມເລີຍເນາະ.
ມັນຈະຄຸ້ມກິນ.
ໂທ້ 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 ມາແຕ່ບ້ານໃດນີ້?
ມະເຟືອງ.
ໂອ້ ມາແຕ່ບ້ານມະເຟືອງພຸ້ນ.
ໂດຍ.
เนาะ
บ้านนักเฟืองนี่ห่างจากนี่นี่10ปลายกิโลนะแต่เฮามาเมื่อคืนนี่โอ้เส้นทางนี่ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงภูประมาณบาง10ลูกนะ
โอ้มาขายเสื้อผ้าบ่ เพื่อกันหนาวบ่
เจิงด้วยแม่ไม่ทันอย่างแก้ว ดูลมเห็ด
นั่นเด้อ
อันนี้เปิดจงตู่
ได้บ่นี่มิกรุ่นได้มิกนี่
เบิ่งดูเจ้าอ่านภาษาได้
เอาคือกันนั่นละ
ว่า ข้อยก็เป็นเจ้าของซื่อแต่ว่ามือตึบ
อ่านเอาเด้อทุกคนเด้ออ่านเอาเด้อ
มือตึบ
เอา อันนี้ก็แอมกะอ่านเอาเด้อ นี่เฮามีฮู้บ่รุ่นเลยได้ มีเคยใช้บ่
เคยใช้แต่
ใช้อยู่ฮะแต่ว่าเฮามี
ตัวลุ่มโห modify ตัวลุ่ม
เนาะ
นิ่งไปนิ่งไป
มีแต่ใช้ บ่ในตู้รุ่นได้ตู้นี่
ตู้ก็บ่ฮู้ได้จ้ะ
บ่ฮู้เนาะเอาเบิ่งเอาก่อนซะบ่ฮู้ นะมีฮู้ว่าจะรุ่นๆเลยดอกกะ จักมายัง นั่นนะ บ๊อบอ่อนบ่ จักไปจังได๋ อ่ะบ่เป็นหยังหมัวแล้วพ่อเนาะ
ม่วนแล้วพอ
เอา นี่อันนี้ท่านผู้เบิ่งนี่รอท่าเบิ่งอยู่นี่
ท่าตู้ดังเนาะ
ท่าตู้ดังนี่ อันนี้มาน้ำหลังนี่เนาะ
โดย
นี่มาก่อน
โดย
ปาไปอยู่ไปลอยอยู่ บ่ฟ้อนฟ้อนบ่ฟ้อนยัง
อัน บุญสูงเฮือกับ ลงหักสาวกันไก่
สาวกันไก่ เด้ออันนี้ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อสุขสวรรค์
สุขสวรรค์อันนี้เลยใช่ ฮะ น้ำเพชรอย่าว่ามีชื่อซื้อเจ้าของนะ <laughs> พากันไปแล้ววันนี้เนาะ ไปฉัน เอา ป้าคนหลายคนหลาย ป้าสิพาเตรียมลงหมดเลยเนาะ ไปลงทะเบียนแล้วป่ะ ลงแล้วเนาะหัวหน้าทีมพาไปลงแล้ว หลาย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  ป้าเดี๋ยวเข้าไปน้ำผู้สาวอีกเดี๋ยวเข้าไปน้ำผู้สาวอีกเอ้ยนำคนผู้สาวกันบาดนี่
ไผงามเลย
ฮะงามหมดเลย ว้ายปลาลูปลาลอยอยู่ สาวม.7แม่นบ่ม.7เด้เนาะ ฮะม.6มีจากห้องใช่มานี่นะ
ม.6 ม.7 ม.5
โอ้โดย ฮะไหวอยู่บ่นี่
ไหวไหวไหว
ฮะโย โอ้ยขอบเจอหนุ่มๆรอทั้ง4คน เอ้า
ดับมาทาง
แก่แล้วสิ ยานน้ำ
น้ำมันจนเข่าแล้ว
หืม ฮะน้ำเข้าแล้วไปนะ
โดยนำเข่าแล้วทางนั้นกินนี่
เอ้าเฮ้ย
มันแซมโพดออกพี่ก็ได้
ฮะ เรายัง
ฮะคือเก้าคือเก้าหั่นแหละ
ไปเลยจัด
เอออยู่ห้องใดจ้ะนะ
ห้องม.7
ม.7
โดย
เอออันเด อันนั้นแซ่บเลยนะ
บ่
ลอยน้ำเป็นอยู่ดิ
บ่เป็น
บ่เป็น ผักกันใส่เพ่มันคนเนาะ
ใส่เลิศ
เนาะ
โดย
ผักกันใส่เพ่
ไปโซเขาเคยใส่ก็หาใส่ปีนี้แหละ
บ่เคยใส่ใส่เถอะ <laughs> บ่ใส่เลยให้งามได้ เอองามได้ สุมเจ้ามานี่จะคนมาเลยนะ
สาว
สาคนแม่นบ่ว่าสาคนขึ้นมานี่ เออ
ใส่ทางค่อย
อืม
ใส่ทางค่อยค่อยว่าอันนี้เราแพ้สนามอันนี้
เออ อืม เออ เอออันนี้แพทย์สนามบ่
เออ
เออ
ใครเป็นวินแล้วมันจะค่อยฮุบก้อนแล้วนะ
เห็นบ่อย่าเป็นวินเด้อเออแพทย์แต่แพทย์ผู้บ้าซ้ำ <laughs> เฮ้ยเอ้ย เอออ่า
เชิญเด้อเชิญเด้อ
บ่
ส่งแพ้สนามนะ
เฮ้ยจะโตได้ เออแล้วเป็นแพทย์สนามดูแลหมดเลย <laughs> อ่า เออว่ะ เออเอาผู้เยอะออกผู้น้อยเอาได้เฉยเอาได้ เออ เออผู้นี้น้ำเลี้ยง <laughs> เออวิทย์เอาไป
ดึงมาได้แล้วมันจำแล้วมัน
จำแล้วจำแล้ว ไหน
เชิญเรื่องบรรดาทางคณะหัวหน้า
เฮ้ย
สีพายนะ
ล้มได้
เชิญลงทะเบียนเด้อ
เออเอาโอ้ย
เดี๋ยวนี้ทางคณะกรรมการ
เออ เฮ็ดได้บ่นี่เฮ็ดได้บ่นี่
เดี๋ยวนี้เรายังรอท่าทีมงานบ้านนาเฟืองเนาะ
มันยังสองมัน
นำพาโดยท่านแสงแก้วพงศ์ทองในคณะ
เฮ็ดได้
ฮองเจ้าเมืองเมืองนากายเพิ่งกำลังเดินทางมาเดี๋ยวนี้คือจะฮอดบ้านตองที่เพิ่นเนาะพากันห้างหากระเกียมได้พร้อมพากันจัดงานแข่งขันเหือช่วง
เอา <laughs>
แต่เป็นสถานที่ที่เฮานี่แคบๆก็ยาแต่แม่น้ำใจพวกเฮากว้างขวางเนาะ สถานที่นี่ก็โอ้ยอุดมสมบูรณ์ไปตามธรรมชาติของพวกเฮาเนาะตามสายน้ำน้อยของ น้ำมันนี้เลยที่มันสนองไปให้โครงการสร้างเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทิน2นี่ อยู่เมืองนากายมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยมี5น้ำสายหลัก เดี๋ยวนี้มีแต่ทางคณะกรรมการนำพวกพากันห้าหากระเกียมไว้เนี่ยนะเขาจะได้กระเกียมเปิดเป็นพิธีทางการ สันจึงเสื้อเซินบรรดาสหายนักกีฬาทั้งหมด กระเกียมเด้อ หัวหน้านักกีฬาทั้งหมดเอานักสีพายขึ้น
เดี๋ยว นี่
เราไม่ได้มาผมเลยมา
แล้วบ่ได้มาเนาะเออเรางามเลยเนาะ
งามผู้งามเราไม่ได้มามาแต่ผู้ขี้ร้ายมา
เออเอา เด้ผู้งามนี่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนี่
งามหมด
งามหมดเลย
ผู้สาว
ผู้สาว ผู้สาวอะไรบ่แม่นผู้เฒ่าเลยเนาะ แม่นบ่ นี่ บอกเราฝากมาถาม
โดย
เราฝากมาถามว่าน้องงามงาม
<laughs> ขอบใจ
เชิญเด้อเชิญบรรดาท่านบรรดาสหายเข้าสู่ผามไซในคณะ การนำ
ครับมา เจ้า เฮ็ดงานอันนั้นที่นี่นะว่าเอาเป็นอันนั้น เด็กน้อยอันสิอันนั้นม.2 ม.3โอ้ยทั้งหมด อันนี้สองชุดได้นี่ อันนี้ชุดใหญ่ชุดน้อยไม่ได้มา เอาหนึ่งคน ชุดอันนั้นชุดน้อยแล้วมันคนงานแล้ว เดี๋ยวซ้อมไปแล้วซ้อมกันแล้วแต่ไม่ได้มา
น้องฉันมาขออยู่นี่ สบายดี มาแต่บ้านเลยนี่
มา
มาแต่อุดมสุข
เดียว
ฮะ คือเฮือมเดียวบ้านนี่บ่ ป้ามาแต่หน้ากายผู้ แล้วมาขายเครื่องอยู่พี่ อ๋อเป็นชิ้น นั่นบ้านเฮาเลยเนาะอันนี้ตั้มเอาอะไรนี่นะ
ต่ำจัก
อันนี้เขาตั้มจักเนาะ โอ้งามเนาะวันนี้ขายพื้นเท่านี้
150,000
150,000เนาะโอ้งามป่ะ แม่นหมดเลย150,000หมดเลยเนาะ
ซื้อตอนเช้าเท่านี้นะ
โยไม่มีผู้สาวเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาเดี๋ยวหายังเอาพี่ พากันเฮ็ดจังนะฮะเนาะ ฮะขาตำหุ่งบ่ แน่ พอได้มาฟาดท้องแล้วสองเทงนี่ใช่นี่ เนาะ มาขายตำหุ่งบ่ มาแต่บ้านไหน
พัฒนากาย
มาแต่นากาย แม่นมาบ้านนี้บ่
โดย น้อง
ถ้ามานำกันในบ่บ้านนี้นะ
ต้องน้องสิ
กี่เฮือนนำเดียวกันบ่บ้านนี้ มันหลายคนทำไปเยอะกันเนาะ นี่ ผู้บ่าวก็มากินอันน้ำ สีพายเนาะ
สีพาย
ว่าจะได้ก็ลงน้ำได้เนาะ
แน่นอนแล้ว
มีอย่างแน่มาขายนะ
บ้านการซื้อช่วยกัน
เจ้านายเขาก็มาอ่านฝากของน้ำเพิ่นนั่นนี่ เทียงเทียง นี่มาหาอยู่ไหน นี่มาหาแม่ตอนเที่ยงนี่เช็ดก็คักว่ะ ดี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  เอามีอย่างแน่ฉันนี่นะ
นี่มะฮุ่ง
หุ่งเนาะ มาหุ่งไปกระสอบเลยปอ โอ้แม่มาหุ่งแต่ในปูง่ายเนาะ อันนี้มันคือการหุ่งกันอยู่เนาะ
นี่ โอ้ง่ายง่ายดีเนาะเอาใบไม้มุ่งเลยนี่ มันเย็นเนาะเออเย็นก็พยางอีกนี่ สมมติว่าเป็นพยางก็เจ้าใช้นะ อันนั้นเป็นฟาร์มไส้ฟาร์มไส้เขาเจ้าก็เอาไม้มามุ่งได้ นี่มันจุดทรงเหือพูดนะฝากพุ่งกับไปท่านมาได้นะเพราะมุงจัดงานนี่เป็นแดดแดดหนึงนะนี่ แถวนี้สัญจรก็เลยรถอีต๊อกและก็รถอันจักรรถใหญ่มีสามารถที่จะมาได้ทุกคนเลยแถวนี้
ไปนะ
มาฮอดมื้อเช้านี่บ่ มาเช้านี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาซื้อเมื่อซื้อซอยน้องเพิ่นตอนเที่ยงตัวนี้ยังเสาอยู่ มันสีเที่ยงแล้วสีมาฝากทองน้ำอยู่ดอก ได้บดกินข้าวได้ทุกคนได้บัดนี้ได้ ส่งเสาเขาแนมหาอยู่โอ้ไม่มีหาแต่มาหุ่งเนาะว่าซั่นยังดีนะน้องๆเพิ่นมา สิกินน้ำเพิ่นนี่แหละ <laughs> สิมาเอาหนุ่มน้องเพิ่นนะบ่ได้เจ้าได้ชาวบ้านตะบ้านไหน
เฟือง
บ้านหนองเฟือง เฮ็ดเวียกอยู่หั่นละมานี่
แม่โบบ้านอยู่บ้านเฟืองแต่ว่าบ้านเกิดอยู่นี่
มันเกิดอยู่นี่อ๋อ อันนี้บ้านยังก็ลืมเลย
บ้านปุ่ง
บ้านปุ้งเนาะ อ๋อ นี่ นี่อ้าวเฮ็ดไปแล้วบัดนี้มาแล้วบัดนี้ <laughs> ตัวใดเด้บัดนี้ ตัวใดเสียเปรียบตัวใดได้เปรียบ เอาเฮ็ด โอ้ นี่
บ้านใหญ่ตัวได้
จังหวะได้ บ่ฮู้ว่าเด้อว่าเลิกนะ นี่คนมาหลายหลายเด้มาทางเขตเวียดนามก็มีทางพุทธก็มีทางพี่ก็มีเด้ วันนี้ทางพี่ก็มาหลายเพราะว่าเส้นทางมันสะดวกกว่าทางพี่นะ ส่วนหลายก็ขี่รถจักรและรถไถมารถอีต๊อกนะ โอ้ได้ฟิวคักเว้ยนั่งซิ่งกินเบียร์อยู่นี่นะ อันนั้นสบายดี อ๋อคักเนาะ
คักเลย
โอ้ได้บรรยากาศคักเลย
ไอ้สง่าบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาได้ เออ
สบายดี
สบายดีสบายดี อ๋อคักเนาะ โอ้สบายดีสบายดี เออตามสบายตามสบาย โอ้
อย่าได้สบายดีในบ้าน
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีนะ
สบายดีสบายดี
บ้านดองนี่เนาะ
ได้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 
โอ้ในบ้านดองแน่เลยเนาะ
ได้ได้ สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีสบายดีสบายดี คักเลยเนาะเนาะนี่หานี่ก็คักคักเลยนี่ สีผ้าของสมัยเพิ่นชนะปุ๊บแล้วก็มาสลองอยู่นี่นี่มองนี่ก็ดีหาอยู่คนละฝั่งนะ พุ่น ฝั่งพุ่นก็แม่น พุ่นอันนั้นวงใหญ่นี่วงน้อยนะนี่ บรรยากาศคักเลย นี่ อ๋อ มาวันนี้เนาะโอ้ จะมาขายนี่ว่าค่อยชุกซอยฮะ ฮะ โอ้จะมาแต่ใช้กวางบิ้งบ่อันกวางบิ้งมาขายเครื่องอยู่พี่ โอ้
ขายอยู่นี่เนาะสบายดี
โอ้หน่อยนี่
ขายดีบ่
ก็บอกปานไหน
โอ้ฮอดยามหนาวแล้วขายดีเนาะเครื่องเนาะ
ยามหนาวนะขายดี
โอ้ไกลบ่บ้านเจ้านี่เมื่อนี่
บ้านเจ้าที่บ้าน
ฮะบ้านเจ้าไกลบ่บ้านเจ้า
ไกล
จะอยู่อันน่ะกวางบิงเนาะ
กวางบิง
จะมาทางไหน
มาทางจะลอ
มาทางจะลอโอ้มาขายเครื่องเนาะ
มาขายเครื่อง
โอ้โอ้เอาอันนี้จะมาแต่บ้านได้ใช่นี่
ไอเชียวนี่มันตะวัน
บ้านชวนมาจ้าโดยจ้าวะเนาะมาแต่บ้านใดนี่
บ้านปุงซาด
บ้านปุงซาด
ไม่เท่า
ซื้อซอยแม่เท่าแต่นะเราจนบ่มีเงินใส่
อันนี้ใดอันมียังอันนี้นะ
ทูน
ทูนเอา
แซ่บได้เห็นลาบใส่ไก่นั่น
อันนี้ใดนอทูนเท่าไหร่เนี่ยฮะ
40
อันนี้40บ่ค่อยเบิ่งก่อนเอา40ค่อยให้เจ้า50เด้อ
ขอบใจ
โดยอันนี้น้ำกระพุ้นบ่
น้ำหวานมักถั่ว
หวานมักถั่วอ๋อเนาะมามื้อนี้ขายดีอยู่บ่
ก็ดีอยู่
ขายดีอยู่เนาะมาปุ๊บเขาบ่ได้ถือท้องบ่ได้ถือเข้ามาน้ำเนาะมาเบิ่งสมเฮือเขาก็มาซื้อนี่สีอยู่ฮอดมื้อแรงบ่
แม่น
ฝากกันเมื่อแล้วบ่นี้เมื่อบ้านไหนนี่
บ้านทองน้อย
ไม่ได้ขึ้นได้เพิ่มเมื่อนี่
เมื่อแล้วบ่นี้เนาะแล้วบุญสมเฮือแล้วก็เมื่อวันนี้
เมื่อทองน้อยไอ้เอ้ย
โอ้ยตามสบายตามสบายจักลักตัวนี้เมื่อ
บ้านมันในสี่ลักเลย
สี่ลักโอ้ยเจ้านั่นก็ฮอดซะแม่นหมดนี่เนาะปาโธ่เบิ่งไหนจับเจอได้แน่ลดก่อนเลยไป <laughs> นี่เบิ่งไหนจับให้มันในเรื่องเด้อจับมันในเด้อจะตกได้เด้อไปบัดนี้ผู้ทางหลังผู้ขับก็เบิ่งได้ได้ <laughs> นี่เมื่อได้บัดนี้ทุกคนในบัดนี้เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วคนก็จะย้ายขึ้นมาเทิงแล้วบัดนี้ขึ้นมาขายอยู่เทิงพี่นี่มาขายอยู่นี่
ไปนี่สิไปทางเลยนี่
หาเลาะหาเลาะอันนี้ต้นยังนี่นะต้นคอนะเนาะโดยดิเอาดิทุกคนอันนี้คือเวทีคอนเสิร์ตมื้อแรงเด้อนี่ตอนนี้4:30แล้วเพิ่นไม่ทันได้กลางเพื่ออยู่ได้เพราะว่าทั้งพี่นี่เอารถนั่งร้านมาเนี่ยเอารถมาเนี่ยปุ๊บทั้งพี่ก็เลยเอาลังเบียร์มาสว่างในชุดนี้ปุ๊บแล้วก็เอาแป้นธรรมดามาก้ายแล้วก็เฮ็ดเป็นเวทีคอนเสิร์ตได้ทุกคนเลยนี่ได้
<laughs> เอาตัดมาสู่ตอนแรกๆนะ ตอนค่ำนะตอนนี้ก็7 โมงปลายๆละ ตอนนี้มีทางแฟนเพลงกำลังมา ตอนนี้อ้อมผ้าเลยคนนั้นนะคนอ้อมผ้า มีเวทีมินิคอนเสิร์ตได้ทุกคนเลยว้าวเต้ยมีแต่ผู้ชายผู้สาว มาแต่บ้านเลยนะ
น้ำแมว
หน้าแมว เอา ไกลบ่ แต่นี่ไปยังรัก
หาหกลัก
หาหกลัก อ๋อแต่มีแต่วัยรุ่นเนาะ อ๋อตัว อันนี้ โอ้อยู่นี่มีสัญญาณอยู่นี่เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ มีสัญญาณอยู่นี่เนาะอ๋อเฉพาะจากจุ่มกันอยู่นี่เนาะ นะ เออเนาะ มีสัญญาณนะวัยรุ่นมาจุ่มอยู่นี่ อันนี้คือคนมาทำเบิ่งคอนเสิร์ตทุกคนเลยนี่อ๋อลอยเลยนะเขาขึ้นมาตั้งแต่ บอดทรงเฮือพุ่นนะ แม่นหมดเลยนี่มันนี่ อ๋อทุ เนาะ เอ้า <laughs> เด้ อ๋อทุ นี่ คนหิวข้าวคนมาซื้อ สบายดี ขายดีบ่ <laughs> เรากำลังตำหุ่งอยู่ อ๋อเต้ยคนหิวข้าวเนาะ เนาะ เอ้าสบายดีสบายดี ยัง กินรถกินรถ ยอมรับว่าคนหลายทุกคนมีเด็กวัยรุ่นมาท้าเบิ่งนี่มีคอนเสิร์ตนะเพราะว่าคอนเสิร์ตกำลังกันตกแต่งเวทีนะตกแต่งไฟนะ
ดังไปตามตามดังคู่กันไป
คืองามแท้
วันนี้
บ่
พี่น้องคุ้มค่า
งามเนาะ
ใจ 30,000 กีบ เด็กน้อยมี20,000
บ่คืองามนะแต่งมีสีสันขึ้นมา อ๋อ บ่สุดห้อยข้อคักเลยเนาะเนาะ สุดห้อยข้อคักเลยเนาะ นี่นะ หุ่นดีเนาะพอ
ให้เขาได้ค่า
เนาะ
รถไถค่าเรือจากที่เขานะบริคิดว่าหลาย แล้วก็ได้มาม่วนกับพี่น้องได้เล่นหน้า
แม่ก็มาอยู่นี่เนาะพี่แม่ก็ได้
พี่น้องเขตเต็มเฮาก็ดีใจเด้อพวก
มาเชียร์แม่มาเชียร์เนาะ
ก็ได้เนาะ ตอนนี้คือว่าบ้านเฮานี่สะดวกสบาย
น้อยสายน้ำเซ่นี่อันนี้โคโซคน
ให้ยังจะว่า
อันนี้คือมินิคอนเสิร์ตทุกคนนะนี่
เพราะว่าสัญญาณเน็ตก็มีเนาะเบิ่งยูทูบก็ได้เป็นบางบอน
แต่ว่าพวกกันได้เป็นเวที แบบภาษาเขตธุรกันดารเนาะ
ได้แล้ว
ทางชายแดนเวียดนาม
เป็นว่า
เอา
บ่เป็นการทักษะเสียเวลาเลยพี่น้องเนาะ ช่วงต่อไปให้พี่น้องตบมือสวดๆต้อนรับทั้งบ่าวน้อยสายน้ำซีเจ้าของผลงานเพลงเอาเมียไปขังซ้ำใจที่เตาทานเป็นเมียน้อยไอ้บอยังมีหลายผลงานเพลง
ก็ไม่ได้กินแล้วนะเห็นว่าไป
ได้
ຍິນຂ່າວສາວທ່າຄໍ ຊິກິນດອງໃນເດືອນ 4 ຂ່າວບອກຊາຍໃນມື້ນີ້ ໄດ້ກິນເຂົ້າກະບໍ່ລົງ. ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຽງຕົບມືໃຫ້ສາວຫາງເຄື່ອງເດີພີ່ນ້ອງ. ຮັກກັນມາດົນ ເຖິງຄົນຈົນແບບນີ້ບໍ່ນາ ເກືອບສິ້ນໃຈຕາຍຢູ່ທີ່ເຕົາຖ່ານ. ເຂົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມ່ວນຊື່ນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມອບພິເສດໃຫ້ຜູ້ບ່າວຂາຍຖ່ານກໍແລ້ວກັນເນາະ. ເຮືອລົມກາງວັງ ບໍ່ເຖິງຝັ່ງເສຍແລ້ວເນາະອ້າຍ ນັ່ງເຫງົາເຝົ້າເຕົາຖ່ານ ຄິດເຫັນພາບເຫດການສອງເຮົາ ຊ່ວຍກັນເອົາຟືນລົງເຕົາ. ເອົາ ຂໍສຽງຕົບມືເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ກ່ອນອື່ນຂໍກາບສະບາຍດີມິດຮັກແຟນເພງພີ່ນ້ອງບ້ານປຸງເນາະ ແລະກະບ້ານໃກ້ຊິດຕິດຄຽງທີ່ມາໃຫ້ການຊົມເຊຍຄອນເສີດໃນຄ່ຳຄືນນີ້ເນາະ. ຖືວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນດົນກໍຄິດຮອດກັນຄືເກົ່າເນາະ. ບາງຄົນກໍຊິໄດ້ເຄີຍໄປທາງບ້ານໝາກເຟືອງເນາະ ກໍມາ 2 ປີ. ມື້ນີ້ກໍມີໂອກາດໄດ້ມາຮັບໃຊ້ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານປຸງເຮົາເນາະ ຖືວ່າດີໃຈຫຼາຍ. ກໍຝາກເດີພີ່ນ້ອງ ອັລບັ້ມຊຸດໃໝ່ເນາະ ມີແລ້ວ ເຈັບແທນແຟນເກົ່າເນາະ ຖືວ່າມີໃນຢູທູບ ພິມເຂົ້າໄປໂລດເນາະ ເຈັບແທນແຟນເກົ່າ ແລ້ວວ່າພິມຊື່ນ້ອຍສາຍນ້ຳເຊ ຈະໄດ້ເຫັນເລີຍເນາະ. ວັນນີ້ຊິມອບຕາມຄຳຂໍທາງອັນຜູ້ບ່າວກໍແລ້ວກັນເນາະ.
ທຸກຄົນເອີຍ ຕອນນີ້ນະ ຄອນເສີດກຳລັງສະແດງທຸກຄົນນະ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເນີ້ຍ ຈາກທີ່ໃສນີ້ທຸກຄົນນີ້ ນີ້ ເບິ່ງນີ້ <laughs> ນີ້ ຄົນຫຼາຍເນາະ. ຄົນຫຼາຍ
ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ກາງເວັນນີ້ຄົນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ບໍ່ຄິດວ່າຄົນຊິຫຼາຍ.
ນີ້ ເອົາ ຕອນນີ້ເຂົາໄອ້ແລກຳລັງຂຶ້ນຢູ່ ນີ້ ໂອ້ ຄັກເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຢູ່ທາງນອກທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າມາເບິ່ງຢູ່ທາງເຂົາ. ນະ ປາ ຄົນນະ ນະ ຜູ້ ຜູ້ ໂອ້ ຄົກເທົ່າໃດຕຳບັກຫຸ່ງນະ? 60,000.
ໂດຍ
ໂດຍ ໄດ້ສະ ເຂົ້າໄດ້ສະ
10
ເຂົ້າກໍມີບໍ່?
ມີ.
ອໍ ຕາມມາເລີຍສະ ສອງຄົກ. ຕອນນີ້ເຮົາຫິວເຂົ້າທຸກຄົນເລີຍ <laughs> ເຮົາກໍສັ່ງຕຳບັກຫຸ່ງສອງຄົກໄປເລີຍ. <laughs> ເອີ ມີເພິ່ນນີ້ນະ ອັນກິນສຸກກໍບໍ່ມີເນາະ ໝົດເນາະ. <laughs> ມາແຕ່ບ້ານໃດນີ້? ບ້ານນາເຟືອງ. ເອີ ເອົາ ຊັ້ນ <laughs> ໄດ້ຂາຍດີເນາະ.
ເຄື່ອງຈຳເຮົາກໍໝົດແລ້ວ.
ແລ້ວຊາດບາດຕາຍຖືກບັດຊ່ວຍແຕ່ເຮົາ.
ເອີ ເຂົ້າອັນນີ້ເປັນ
ໃສ່ມະພ້າວແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ເຂົ້າໄປຈັງຫວະນີ້ວະ
ກິນໂລດລະ.
ເຂົ້າຫຍັງນີ້ນະ?
ຮະ?
ເຂົ້າໜຶ້ງໃສ່ໝາກຖົ່ວ.
ເປັນ
ໂອ້
ໜຶ້ງໃສ່ໝາກຖົ່ວມັນເປັນແບບນີ້ລະ.
ມັນເປັນແປ້ງເລີຍ.
ເຮົາບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານ.
ເຂົ້ານີ້ເປັນເຂົ້າໄຮ່ທຸກຄົນ.
ນີ້ນ້ຳຕານ ໂອ້ຍ ເຈົ້ານະ.
ເຈົ້າຂອງສຽງເພງທີ່ຮ້ອງມ່ວນໆນະ ຄ່ອຍມ່ວນກະຢ່າມັນເທົ່ານັ້ນເນາະ.
ເຂົ້າທ່າເດ້. ແຮມ ເປັນໃດ ຄົນຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍເນາະ ໜ້າພໍໃຈ.
ບໍ່ປານໃດ.
ບໍ່ປານໃດ.
ນ້ອຍ ນ້ອຍ
ນ້ອຍ ນ້ອຍແຕ່ຫຼາຍຢູ່ນະ ເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ຍ.
ບໍ່ ຫຼາຍຄົນເຂົາຟຣີ.
ອໍ ໂດຍ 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 ອາໄສຂາຍເບຍ.
ຂາຍເບຍກໍບໍ່ປານໃດເດ້.
ເອີ ເນາະ ເອົາ
ເອົາມາພິເສດໃຫ້ກັນລະກັນເດີ ເຂົ້າມາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທັງໄວລຸ້ນໄວນ້ອງເຂົ້າມາໂລດເນາະ ຈັກໜ້ອຍຊິໄດ້ສະຫຼັບສັບສາກັນໄປ ເພງແດນເພງຫຍັງກໍຈັດໄປເລີຍເນາະ ສະບາຍມື້ນີ້ ທາງອາຈານພີດເພິ່ນຈັດໃຫ້ເນາະ. ຂອບໃຈທາງຜູ້ບ່າວເດີ.